Q and A มาแล้ว สวัสดีครับ Q and A Ep หนึ่งคุณถามมาเราตอบไปมาแล้วนะ คุณถามอะไรมาผมก็ตอบหมดเลยไม่หยิ่งแน่นอนหน้าตาผมหล่อขนาดนี้ เกี่ยวไหมเนี่ย ไปดูกันว่าจะมีทุกคนที่เข้ามาถามในไลฟ์มีเรื่องอะไรบ้างนะครับจุ๊บๆ
Okay.
รู้จักคุณโฮลีไหม รู้จักครับผมรู้จักโฮลีศูนย์เจ็ดที่อยู่ใน YouTube เป็น VTuber เนี่ยชื่อของผมก็ตั้งเป็นโฮลีศูนย์เจ็ดเหมือนกันนะ แต่ว่าใช้เป็นสัญลักษณ์พิเศษ เห็นไหมฮะ นั่นแหละ เขาคือแรงบันดาลใจให้ผมนะครับทำ YouTube ผมก็เลยตั้งโฮลิตามด้วยชื่อผมแล้วก็ศูนย์เจ็ดนี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียงเสียงขนาดนี้คือคือผมเป็นผู้ชายเฮ้ยผมเป็นผู้หญิง ถ้าผู้หญิงมันต้องแบบนี้ฮะ
สวัสดีนะ หนูเป็นผู้ชาย โอนี่จัง จะทำ VTuber ไหม ทำแน่นอนครับ แต่ว่าหนูยังทำตอนนี้ไม่ได้ มันกากเกิน
โลก REALITY ช่างโหดร้ายจริง ชอบผู้หญิงหรือผู้ชายครับ ชอบผู้หญิงฮะ ชอบผู้หญิงแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่กลัวเมียไหมครับ ไม่กลัวนะ แต่ผมไม่เคยมีอะผมไม่รู้ดิว่าจะกลัวหรือเปล่า
ขี้โม้
พี่ต้าอายุสิบเจ็ดจริงไหมฮะ เอาเอาแบบความจริงป่ะ ผมผมไม่เคยบอกใครเลยนะ เกือบเกือบจะยี่สิบนะฮะ แต่ที่ถามว่าทำไมผมถึงแปะไว้ใน REALITY ว่าสิบเจ็ด เพราะว่าเป็นตัวอวตารของผมนะครับผม ที่ยังดูเด็กเกินไป พี่ใจเกเรไหมครับ โอ้ เป็นคำถามที่ดีครับ ผมผมไม่ได้เป็นคนที่ใจเกเร ถ้าผมเล่น ผมก็จะแบบเล่นเหมือนคนใจเกเรแหละ แต่จริงๆผมไม่ได้คิดว่าจะเป็นเป็นเกย์นะ จริง จริง อันนี้ผมพูดจริง ถ้าเล่นเฉยๆได้ แต่ถ้าสมมุติว่าผมเล่นจริงๆอะ คิดจริงอะไม่ได้อะดิ ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเขารู้สึกเกเรกับเรา เราก็คงไม่ได้เกเรกับเขาอะ แค่คำพูดเฉยๆอะ พี่หล่อไหมครับ ไม่หล่อ คุณเคยเห็นโจรไหมอะ โจรปกติเนี่ยเขาก็จะไว้หนวดพะรุงพะรัง แล้วก็หน้าตาก็อาจจะแบบดูโทรมๆหน่อย ประมาณนั้นแหละ ชอบชอบมิคาไหม อืม เมื่อก่อนก็เคย แต่วันเวลาผ่านมาแล้วเราก็เหมือนกับ เราก็ไม่อยากจะมีแฟนแล้วอะ พี่คิดว่าพี่แก่ไหม คิดว่าแก่ครับ พี่เคยใส่ชุดผู้หญิงไหมครับ เคย เคยครับผม เหมือนกับตอนนั้นถูกจับแต่งให้เป็นกระเทย แล้วผมก็เลยได้ใส่ชุดผู้หญิง
สวัสดีค่ะ
เป็นชุดผู้หญิงใส่ดูแบบบ้านๆ เป็นเสื้อที่ใส่ติดกระโปรง แล้วก็ให้ผมไปเต้นแบบ <laughs> แบบรั่วๆอยู่หน้าเวที โอ้ ตอนนั้นรู้สึกอายมากเลย ตอนนั้นน่ะผมคิดอย่างเดียวว่า ตาย อยากตายอะตอนนั้นอะ พี่เคยดูอนิเมะไหมครับ ผมอะสไตล์โอตาคุ ผมดูอยู่แล้ว ผมชอบการ์ตูนอนิเมะไม่ว่าจะเป็นเรื่องหลานนักปราชญ์ หรือเป็นแนวแบบเวทมนต์ต่างโลก เป็นแนวเกมไปต่างโลกหลุดเข้าไปในเกม แนวซึน หรือว่าเป็นแนวต่อสู้เนื้อเรื่องความรักโรแมนติก อันเนี้ยคือผมชอบมาก อย่างเดียวที่อนิเมะผมไม่ดูก็คืออนิเมะแนวเศร้า แนวเลือดสาดอะไรประมาณนั้นนะ หรือเป็นแนวอนิเมะหักมุมก็เป็นเรื่องไอ้ School Days ซึ่งมันเป็นเกี่ยวกับความรักสามเศร้า ตอนจบขอไม่พูดแล้วกัน เคยมีมาแล้ว แล้วก็ โดนทิ้งมาแล้วครับ เรื่องมันก็นานแล้วล่ะ
เรื่องมันเศร้า
เรื่องมันเศร้า ขอเล่าสักหัวเล่าเรื่องตอนเด็กที่ทำเรื่องแย่ๆเรื่องนึง
Okay.
เรื่องแย่เรื่องนึงก็คือตอนนั้นเป็นเด็กชอบเล่นไฟ แล้วข้างบ้านน่ะมันมีต้นกล้วย ก็เลย modify ไฟแช็ก ไฟแช็กมันดันแบบ
โอ้โห
ไฟมันลุกเว้ย แล้วมันไปไหม้ใบกล้วย ไฟไหม้แบบต้นกล้วยข้างบ้าน แม่ออกมาตีเลย ผมนายมีกี่เส้น
นับผมเป็นกี่เส้น
แป๊บแป๊บเดี๋ยวผมมาตอบ เดี๋ยวผมนั่งนับนะ คำตอบก็คือผมมีประมาณ สี่แสนเก้าหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เส้นครับผม ตบมือ พี่ต้าอยากมีแฟนแบบไหน เป็นคำถามที่
คำถามที่ดีมาก
ก็อยากมีแฟนที่เข้าใจเรา เราเข้าใจเขา เขาเข้าใจเรา รู้ว่าเราคบกันแล้วห่างไกลกันเนี่ย เราต้องควรมีความซื่อสัตย์ต่อกันใช่ปะล่ะ ว้าว ก็ อี พี หน้าทุกคนก็สามารถเข้ามาถามผมได้ครับ ถ้าผมเปิดถามนะ และสามารถทิ้งคำถามไว้ใต้ลิงก์ YouTube ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวผมจะมาตอบให้ อี พี หน้านะ เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย
RealityThailandQandA cass.